ดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมก็ วันนี้ ผมพาท่านผู้ชมมา ชมบรรยากาศบ้านๆนะครับ พอดีทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อหิน จัด ทำโครงการ ขยะแก้ปัญหาขยะเปียกในชุมชนนะครับ เดี๋ยวมาคอยติดตามชมกันดูนะครับ ก็ประมาณนัดกัน บ่ายโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวพบกันที่ สามแยกครับ พอดีทางองค์การบริหารส่วนตำบลก็มากันหลายหน่วยงานนะครับ ทางอสมทั้งผู้นำชุมชนมา จัดกิจกรรมครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ สามแยกเลยนะครับ โอเค
ยืนเก๋ๆกันก่อนเดี๋ยวเราจะใต้รูปกันก่อน ครับตอนนี้มาด้านนี้เลย
ไม่ปลื้มไม่ปลื้มไม่ปลื้ม ไม่ปลื้มโอ้บ้านเรามักเนาะ นายพี่น้องรวมมือกันเต็มเตะเลย มา
ปลายกทุ่งนิดนึงมันจะได้ได้เลยแต่ว่าอย่าปิดหน้า ถุงตุ้งพลาสติกลงไปนะครับอย่าใส่ถุงพลาสติกลงไปในถังขยะนี่
ครับก็ตอนนี้ก็ทาง
เอาใต้รูปเลยตัวเดียวทิพลงมาจังหวะ
องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อหินนะครับก็มารณรงค์ก็แก้ปัญหาขยะเปียกในชุมชนนะครับนี่ท่านเถอะ
เรียนเจ้ากับปากกล้องเจ้าเลย
ปากกลองก็กำลังมาอ๋อดูน
ปากกล้องดูนมาเลยครับปากกล้องดูนตอนนี้เราปิดรถหมดแล้ว
เร็ว ไม่ปากกลองไม่มา ในปากกลองไม่มาที่เห็นเลย
ปิดตั้งแต่แยกไส้ต้นว่าแล้ว เอามองกล้องมองกล้องมองทางนี้ลูกมองทางนี้ มองคนพูดอยู่เนี่ยยิ้มแล้วทำมือแบบนี้ ถ้าใครไม่ยอมเดี๋ยวโทรไปอบตนะครับ เดินเดินเดิน กัดมือคอลังนะครับกัดมือคอลัง
ไปเด้
เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคุณครูเล่เด็กกันนะ
เรามานี่มา มาตรงนี้เนี่ย เดินเรื่อยเรื่อยเรื่อย ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
นะครับความร่วมมือมันก็มีความสามัคคีมันก็เกิดนะครับขอบคุณ
โอเค วิดีโอ ครับก็ตอนนี้ก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อหินนะครับ ก็จัดกิจกรรม แก้ปัญหาขยะเปียกครับ ตอนนี้ก็ทางอสมผู้นำชุมชน และก็ทางพี่น้องประชาชนก็มาครับร่วมกันเยอะมากนะครับ ตอนนี้ร่วมกันเยอะมากนะครับ นะครับ ก็พี่น้องมาทยอยกันเยอะมากเป็น100-200นะครับ100-200นะครับ
เราจะให้ตั้งเอาไปโจเองดูแต่ว่ากลัวไม่โจ
ครับเยอะมากๆนะครับ
เอาใส่น้ำจะเหลาใส่ซักจะเหลา
ครับตอนนี้เดี๋ยวเดินเข้าซอยนะครับ เดินเข้าซอย ถนนคอนกรีตก็ไปลุอนุแล้วก็ไปแจกถังที่จุดสตาร์ทตะกี้นะครับ เจอ เอ๊ะตรงนี้ยังไม่จบไปฮะ ปอบจอบตรงนี้ก็ไปกุดตรงนั้นเดี๋ยว
ผมเบาได้ปลาโอ๊ตได้ติดตรงซึ่ง
โอ้
นะครับ
เยอะมาก
เดี๋ยวเราจะ
นี่ทาง
ขุดกันสักหลุมนะครับยังไม่แน่ใจว่าตรงไหน
นี่ จับพนักงานอบต
เพื่อเป็นการ
นะครับสวยๆนะครับ
สาธิตการ
บ่อหิน จ้าไปปอบตรงไหน
จัดการขยะ
ไปปอบจอบตรงไหนก็กุดตรงนั้นเลย
ครับไป ต้องเดินไปพบจอบก่อนเลยครับ
โอเค
นะครับเราพบจอบตรงไหนกันเราจะขุด
เดี๋ยวมาจอบก่อน ครับตอนนี้เดินเข้าซอย เดินเข้าซอยคอนกรีตแต่หาจอไม่เจอ ครับเดี๋ยวไปออกที่เดิม
ไม่ลำบากเลย
อันนะ ฟังเลย เออเองนะ
เห็นไหม น้องนะครับ
โอเค
ขยะที่ลงในนั้นก็ย่อยสลายกัน เดินไปด้านหน้า
แต่เดี๋ยวได้ตั้งนะครับทำแบบนี้นะครับ
เดินมานี่นะครับไม่ใช่เดินไปด้านหน้านู่น นะครับ
<laughs>
และวิวดีๆตอนนี้เราใต้รวมกับเข้าเจ็ดหยอดสักรวมเลยก็ได้
รวมกันสักรอบเดียว
นะครับ สามแยกได้
สามแยกนั่ง
ไม่ใช่ปวดที่
ครับตอนนี้ก็จัดกิจกรรมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาแจก ถังครับ แจกถัง
ตั้งไงก็คง
ตอนนี้ก็เดี๋ยวอสมก็มาร่วมกันแจกครับแจกถังขยะนะครับแจกถังขยะเปียกครับ
ให้ทางอสมนะครับเป็นประธานนะครับในการให้ แจกจ่ายให้ครัวเรือนนะครับเพราะว่า ตามที่ทุกเรื่องเจอไปนะครับบางครัวอาจจะ
อย่างนี้กันนั้นตื้อทั้งในอสมบ้านเราก็ยืนตรงนั้นเลยได้ใต้รถตัวเดียว
นะครับก็ผู้ก้าวเดี๋ยวจะให้ทางอสมนะไปประธานนะครับทาง พี่น้องอสมนะครับเดี๋ยวเราจะ
ครับก็ตอนนี้ก็กิจกรรมก็เสร็จลุล่วงไป เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กับช่องอำนาจ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ